สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย ประชานิยมนะคะ แอดประกอบศิลาเลข หลวงปู่ชัยนะคะ หลักหน่วยให้หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 10 เช่นกันนะคะ หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 คนใจรัก บนล่าง 130 030 165 067 30 67 65 13 ศิลาเลข ข้อมูลหลัก 10 43 23 42 44 48 28 24 22 642 622 หลัก 10 เลขท้าย 2 ตัวนะคะ 36 56 32 35 33 53 55 52 7 อาจารย์ดังนะคะ วิ่งล่างให้หลัก 4 ตัวเดียวนะคะ 41 45 46 49 71 75 76 หวยไทยนะคะ วิ่งให้หลัก 2 หลัก 3 021 829 835 739 ไม่สนดับ 20 21 28 29 38 35 37 39 แม่นยำชัดเจนนะคะ ให้หลัก 1 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 8 10 12 13 17 19 40 42 43 47 49 50 52 53 57 59 80 82 83 87 89 ฝันดีนะคะ ฝันเงินให้ 13 23 63 43 73 93 03 ฝันทองนะคะ 16 36 56 96 26 46 86